อ้าวฝีมือ
มาหาใครครับสลอ
สวัสดีครับพี่บิลลี่มาหาพี่เฉินครับ
นู่นครับ
รอรอเขา
ผมเมอร์นะพี่
ได้
โทนี่โทนี่อย่าเพิ่งมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ต้องไปสัมภาษณ์อ่ะโทนี่
เออทำไมเขาไม่เห็นแล้วนี่
เดี๋ยวพี่ต้องไปสัมภาษณ์อ่ะ
ครับพี่
เดี๋ยวกูหิ้วให้หิ้วไปด้วยก็ได้ไปเดี๋ยวหิ้วไปด้วย
วันนี้นะลุงเสิง
เอ๊มาโชเล่
ไปครับพี่เดี๋ยว
พี่สาวสวัสดีค่ะ เดวนะ
นี่นะน้องมิเด
สวัสดีครับพี่เฉิน
สวัสดีครับว่าไงครับ
ครับพี่เฉินผมจะมาขอบคุณพี่เฉินที่คัดเลือกพวกผมขึ้นเก้าอี้ครับเมื่อวานผมมาแล้วแต่เห็นเห็นพวกพี่ๆเขาบอกว่าพี่เฉินไม่อยู่
อ๋อใช่ใช่ใช่เมื่อวานไม่อยู่ครับ
ใช่ก็เลยมาวันนี้แทนแล้วก็เห็นเมื่อวานเมื่อวานโทนี่ป้าโทนี่บอกว่าถ้าได้การเราให้ให้มาคุยใช่ไหมครับ
อ๋อเหมือนจะไม่ได้ใช้แล้วมั้งครับพี่
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้
เรื่องการ์ดเหรอ
ใช่
เกลรอแป๊บนึงนะไอเกลบอกเขาดิเขาจะสัมภาษณ์อะไรอ่ะลูก
ได้ครับได้
หนึ่งสองสอง
ไอเกลเขาจะสัมภาษณ์อะไรไม่รู้
ยังไม่ได้ใช้ครับโชคดีการ์ดพอดี
โอเค
ตอนแรกขอซื้อแหละแต่ว่าดูแล้วยังไม่ได้ใช้ครับก็เลยเก็บไว้ก่อน
สวัสดีค่ะ
สุดยอดเปรมเก่งมากลูกพ่อ
ครับผมพี่เฉินงั้นก็ประมาณนี้ครับพี่เฉินพี่พอดีพี่แดนเขาไม่อยู่พี่แดนไปต่างจังหวัดก็เลยฝากผมมา
อ๋อโอเคได้ครับรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
โอเคครับเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับพี่พี่
ได้เลยโชคดีดีต้อนรับผมที่ใหม่นะนากา
ผมเก่งพี่ผมเก่งปะผมเก่งปะ
เก่งมากลูกพ่อ
น้องพี่สาว
มาแล้วนะครับพี่พี่เกียร์พี่
ได้ได้ได้
ใครลูกมึงดิ
เกลเกล
สวัสดีค่ะ
อืมมาตรงนี้เลยนะ
สัมภาษณ์กันนี่
พี่เฉินนะเลือกเลือกพี่เฉินนะ
ใช่ หนักหนักใจเลย
การทับเทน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 
โทนี่มันเหม่ออ่ะกูต้องหิ้วมันไว้อ่ะ
ได้ได้ได้
อ่ะพี่โจเปิดเลยเปิดเลย
พี่เป็นพิธีกรเอาจะไล่ทำไมล่ะกิวแล้วใครจะถามเองล่ะ
โอเคแล้วไป
โอเค
พี่โจเริ่มเลยครับพี่โจ
สามสองหนึ่ง
นะแป๊บนึง
โอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยนะพี่ชาย
ได้เอาเลยใช่ไหม
ครับผม
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับตระกูลต่อไปนะครับมีชื่อว่าตระกูลมัวครับอยู่กับคุณพ่อสุดหล่อแล้วก็ลูกชายสุดลูกลูกสาวสุดสวยนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวเลยครับผมพี่เกียร์แนะนำตัวเลยครับพี่
ฮะ
แทนแท
กูเหรอ
น
พี่ไงพี่ตระกูลพี่ไง
ตระกูลพี่
ใช่พี่
ใช่ครับตระกูลมัวครับ
ตระกูลมัวไงพี่เกียร์มัวไงพี่แนะนำตัวหน่อยครับพี่
เออเออตอนแนะนำตรงไหนอะ
เนี่ยพี่แนะนำเลยพี่
ในกล้องอยู่ไหน
เนี่ยกล้องเนี่ยพี่คนข้างหน้านี่ไงพี่
อ๋อโอเคด้านหน้าเนี้ยด้านหน้า
ผมบอกกล้องมามันจะบังจอ
ด้านด้านหน้านี้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่พี่เอาพี่พูดเลยพี่เอาง่ายๆเลยพี่พูดเลย
โอเคอ่ะสวัสดีครับผมชื่อเกียร์มัวครับ แล้วต้องต้องอะไรต่อไหม
ตาตาด้วยเกลครับน้องเกลแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีนะหนูชื่อมิเดลนะอายุสิบห้า
ต้องบอกอายุด้วยเหรอ
ไม่ต้องบอกก็ได้ครับพี่
อ๋อโอเค
แล้วแต่แล้วแต่สะดวกครับ อันนี้ขอถามที่มาของตระกูลนะครับว่าแบบก่อตั้งแบบว่าความเป็นมาอะไรยังไงมาตั้งแต่ตอนไหนครับพี่
โอเคไม่บอก เออขออีกทีได้ไหม
ถามแบบว่าที่มาตระกูลนะครับพี่แบบมาตั้งแต่ตอนไหนประวัตินะครับ ประวัติตระกูลอ่ะ
เออไม่รู้ครับ
อ่าน้องเกลครับไหนน้องอยากให้น้องเกล
คือไม่ไม่คือ คืออ่ะง่ายๆ คือผมมาเป็นน้องพี่หลง แต่ใช้นามสกุลพ่อกับแม่ไงคนละคนละนามสกุล แยกกันใช้คนละนามสกุล อ่ะ
แล้วแล้วมามีลูกสาวนี่มาได้ไงครับ มาตอนไหน
ลูกสาวได้ไง อ๋อ พอดีผมไปได้กับกระบอกไม้ไผ่มันเลยคลอดมา
สวรรค์ส่งมาป้า
นรกแล้วกันครับ
ตระกูลพี่นี่มีแบบจุดเด่นเป็นอะไรบ้างครับแบบจุดเด่นของตระกูลที่แบบทำให้คนจำอะไรเงี้ย
ก็ชื่อเดตระกูลลิงไงตระกูลคิงคอง
ก็คือเป็นอ๋อตระกูล แต่ว่าหน้าน้องมิเกลนี่ไม่คิงคองนะครับพี่
อ๋อ มัน มัน
ใครบอกลุงยังบอกว่าชินทองเลย
อ่า
โอเค
อันหนูยังไม่โต
ตระกูลตอนนี้ตระกูลมีมีทั้งหมดสองคนใช่ไหมครับพี่ตระกูลมีทั้งหมดสองคนใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ถ้าแบบว่าเป็นตระกูลจริง
มีมีแผนที่รับคนเพิ่มตระกูลเข้าไหมครับเอ้ยมีแผนที่รับคนเข้าตระกูลเพิ่มไหมครับ
ๆไม่ไม่เอ่อรับครับ
ไม่
รับ
ไม่รับ
รับ
ไม่รับ
รับ เฮ้ย เถียงไหมลูกเชี่ย
เกลถ่ายงานอยู่เกลอย่าเพิ่งร้องน้อง
พี่ลูกเชี่ย
เอางี้ถามพี่เกียร์กันคือมีแผนรับถูกไหมครับ
มึงสิเฮีย
เอา
มึงไหนเฮีย
เอาเหมือนตระกูลนี้จะแตกแล้วนะครับผมเหมือนจะได้แตกแล้วนะครับตระกูลเหมือนจะแตกวันนี้นะครับ
ยัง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 
โอเคพี่โอเค
แล้วข้างหลังนี่หวานใจหรือเปล่าครับ
ไม่เมอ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 อยู่เมออยู่
ไอเกลเป็นอะไรอ่ะไอเกลเป็นอะไรอ่ะ
เมอ
มีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านไหมครับ เกี่ยวกับตระกูลพี่พี่เกียร์พี่
อ่ะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านไหมครับ เกี่ยวกับตระกูลพี่
ก็ทางบ้านบ้านไหนอะ
ทางผู้ชมทางบ้านนะครับ แบบผู้ชมทางบ้านที่
บ้านเขาอยู่แถวไหนล่ะ
รายการ
บ้านเขาอยู่ค่ายแดงครับ
ใช่ครับพี่ บ้านอยู่ค่ายแดงครับพี่
เออก็ฝากติดตามผม แล้วก็ไอเกล แล้วก็ผมด้วย แล้วก็ไอเกลด้วย
แล้วก็
แล้วใครครับพี่
อ่ะ แล้วก็ผม
แล้วก็
ไอเกลอีก
โอเคครับ
แล้วก็
เฮ้ย เอาไงเนี่ย
พอแล้วจุนนะน้องเกลมีอะไรจะพูดกับผู้ชมท
ไม่ ยังยังผมยังพูดไม่จบ
เอาครับโอเคครับโอเคโอเค
อ่ะ ก็ โอเคจบแล้วครับ
อ่าเกลน้อง
ตระกูลนี้มีแต่คนหน้าตาดีนะ แต่ว่าไม่ไม่รับลูกเพิ่มแล้วนะ
รับรับรับ
หนูคนเดียวก็
รับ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 
ไม่รับ
รับรับรับ
ไม่เอาแล้ว
รับรับรับอยากได้ลูกเพิ่มตอนนี้ลูกไม่ดีเท่าไหร่
ลูกดีสุดแล้ว
ไม่ไม่รับรับ
ถ้าดีกว่าหนูก็คงเป็นแม่ชีอ่ะ
ไม่ไม่รับครับ รับเนาะฝาก
อ่าเอาเป็นว่ารับไอ้เกลเงียบเอาเป็นว่ารับ ครับผมสำหรับตระกูลนี้ก็เป็นตระกูลที่เรียกได้ว่าแบบ
ไม่รับ
รับ
เป็นตระกูลที่เรียกได้ว่ามีความอบอุ่นมากครับผม
รับ
ไม่
รับ
เพราะหนูไม่รับ
ก็กูจะรับ
เดี๋ยวเรา
เราพบกับตระกูลต่อไปกันเลยค่ะ
ไป
เอาสัมภาษณ์แค่นี้เหรอสัมภาษณ์สัมภาษณ์แค่นี้เหรอ
พี่เกพี่เกขอหนึ่ง
ไม่ ไม่พี่
ผมขอหนึ่งคำถามอะคือ แล้วทำไมต้องเป็นคำว่าโมอะครับพี่คือมันมันมีที่มามาจากอะไรไหมคำนี้
เอ่อตอนแรกไม่ได้คิดหรอกแค่คิดแบบว่าอะไรแผลงๆเฉยๆว่าเกียร์มัว มันผวนเป็นกลัวเมีย มันมันดูแบบมีอะไรดี แต่ก็ไม่ได้ไม่คือตอนแรกที่ตั้งมาชื่อตัวเองอะเนาะก็ไม่ได้ไม่ได้นึกถึงอนาคตขนาดนั้น ถ้านึกก็คงคงคงหานามสกุลที่แบบเท่ๆบ้างนะ <laughs> ไม่ไม่ได้นึกไม่ได้นึกจริง ไม่ได้นึกว่าแบบเออจะมานั่งมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนั้นเราก็แบบพูดตรงๆอะเรามาเล่นใหม่ๆอะเนาะช่วงสามสี่ปีที่แล้วมันก็แบบยังไม่ขนาดเนี้ย ยังไม่ได้แบบต้องมานั่งซีเรียสขนาดเนี้ยเข้าใจปะ
เข้าใจครับพี่
อ่านั่นแหละ
แล้วพี่กลัวเมียจริงไหมครับ
ประมาณนั้น ไม่ไม่ครับไม่ ผมมาชื่อเกียร์มัว ถ้าผวนน่ะแปลว่ากลัวเมีย character ประจำเลย แต่ตอนเนี้ยไม่มีเมียเลยไม่ได้กลัว
เฮ้ย
ว่าจ้าคนคนโฟดัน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 
โอเคครับผมขอบคุณครับ
แค่นี้เหรอ
ขอบคุณครับ
รับลูกเขยเพิ่มไหมนะ
ไม่รับเดี๋ยวกูกระทืบมึงด้วยไอ้เกล
ขอบคุณมากครับน้องมิเกลที่เสียสละเวลา
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว่าแต่มีค่าจ้างไหม
หนึ่งแปดมึงใช่ค่าจ้างนำมาเลย
ค่าจานหนึ่ง
หนึ่งศูนย์ห้าสาม
ไม่ทุ่มเลย
ไอสัตว์อย่างน้อยได้ก็ดีวะ
เห็นไหมพ่อยังเอาเลยไอ้เกลเองนี่เรื่องมาก
ได้ละพอละ
อะไร
ไปอย่างน้อยได้
ก็จะกระพูว่าต้ม
ต้มจืด
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.